สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หากมนุษย์ต้องการสร้างชุดเกราะต่อสู้ระดับหกคำ พวกเขาจำเป็นต้องปรับแต่งชุดเกราะต่อสู้ระดับสี่คำก่อน จากนั้นจึงฝึกฝนตัวเองอย่างต่อเนื่อง พวกเขาจึงจะมีโอกาสและชุดเกราะต่อสู้ระดับหกคำนั้นต้องใช้เวลาฝึกฝนอย่างน้อยหนึ่งร้อยปี และต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับเทพ ชายชราพาพวกเขาไปจนสุดทางซึ่งมีประตูอยู่ เมื่อพวกเขามาถึงประตูมันก็ค่อยๆเปิดออกทั้งสองข้าง หยูหยานที่ติดตามพวกเขามาหยุดอยู่ที่นี่ คงคำนับพวกเขาทั้งสองด้วยความเคารพ และไม่ติดตามต่อไป แต่ให้ประพานนำพวกเขาก้าวต่อไป หลานเซนโยและไปเชียวเชียวยังคงติดตามต่อไป การมองเห็นโดยรอบก็มืดลง เมื่อมองลงไปตามขั้นบันได กำแพงหินทั้งสองด้านได้รับแสงสว่างสลัวสลัว บันไดวนลงไปเรื่อยๆ ความเร็วของชายชรานั้นไม่เร็วนัก แต่ยิ่งเขาเดินลงไปอีก ทั้งหลานเซนโยและไปเชียวเชียว ก็รู้สึกได้ถึงความผันผวนที่รุนแรงของพลังมังกร ที่ชัดเจนเป็นพิเศษ สถานที่นี้คืออะไร สถานที่เก็บสมบัติที่สำคัญกว่างั้นเหรอ เป็นไปได้ไหมว่ามีชุดเกราะมังกรที่เกินระดับพระเจ้า ในใจของเขาเกิดความสงสัยแต่ก็มีความอยากรู้อยากเห็นเช่นกัน หลังจากลงไปประมาณ ห้าสิบ เมตร ทันใดนั้นด้านหน้าก็ชัดเจนและพื้นราบ ห้องโถงกว้างปรากฏอยู่บนตรงหน้าพวกเขา เมื่อพวกเขาเข้าไปในห้องโถงพวกเขาก็เข้าใจทันทีถึงสิ่งที่พวกเขาเคยรู้สึกมาก่อน ในห้องโถงมีโครงกระดูกขนาดใหญ่หลายชิ้น วางอยู่ ซึ่งแต่ละโครงกระดูกมีสีต่างกันและเรียงซ้อนกันเป็นประเภทต่างๆ เมื่อเขาเห็นกระดูกเหล่านี้ม่านตาของหลานเซียนหยูก็หดตัวลง นี่มันกระดูกมังกรชัดๆ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า มันเป็นกระดูกมังกรจากอาณาจักรมังกร ไม่ใช่กระดูกมังกรในเผ่าพันธุ์มังกรในปัจจุบัน มังกรที่เกิดในช่วงการแปลงร่างของมังกร จะมีกลิ่นอายของเผ่าพันธุ์มังกรดั้งเดิมอยู่บ้าง แต่กระดูกมังกรที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา จะเป็นรัศมีของมังกรที่บริสุทธิ์ออกมา เหมือนกับในอาณาจักรมังกร กล่าวอีกนัยหนึ่งกระดูกมังกรที่นี่ทั้งหมดน่าจะมาจากโลกมังกรสิ่งที่สะดุดตาที่สุดคือ กระโหลกมังกรขนาดใหญ่หลายตัวดวงตาของมันว่างเปล่ามากจนมีความโศกเศร้าอย่างอธิบายไม่ได้อยู่ในนั้นหลานเซนหยูขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัวและเม้มริมฝีปากแต่ชายชรากลับหันกลับมาในเวลานี้เจ้าถามเมื่อกี้ว่ามีชุดเกราะมังกรที่มีคุณสมบัติธาตุทั้งเจ็ดหรือไม่ใช่ไหม เขาถามหลานเซนโหยหัวใจของหลานเซนโหยแข็งตัวและเขาก็กลับมามีสติอีกครั้ง หลานเซนโหยโค้งคำนับและพยักหน้าพูดขึ้นว่าใช่ ชายชรากล่าวว่าแต่เดิมไม่มีสิ่งนั้นแต่สามารถอยู่ที่นั่นได้ที่นี่มีกระดูกมังกรทั้งหมดที่มีคุณสมบัติกระดูกมังกรที่รวบรวมคุณลักษณะธาตุทั้งเจ็ดได้รับการออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อให้เจ้าสร้างชุดเกราะมังกรที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะเจ้าแต่เจ้ารู้หรือไม่ว่าสิ่งนี้ต้องใช้คุณค่ามากแค่ไหนหลานเซนหยูส่ายหัวชายชรากล่าวว่าถ้าเจ้าต้องการหลอมรวมคุณลักษณะธาตุที่มีคุณสมบัติหลายอย่างในชุดเกราะมังกรสิ่งแรกที่เจ้าต้องการคือความสมดุลกล่าวอีกนัยหนึ่งพลังมังกรที่มีอยู่ในกระดูกมังกรที่จำเป็นในการสร้างชุดเกราะนี้เกราะมังกรต้องมีระดับเดียวกันพลังเท่ากันเฉพาะวิธีนี้เท่านั้นจึงจะสมดุลกันและในที่สุดก็บรรลุการประสานงานและความสามัคคีในขณะเดียวกันในฐานะผู้ใช้เจ้าจะต้องสามารถต้านทานและสามารถนำทางได้เพื่อให้คุณสมบัติทั้งเจ็ดสามารถบูรณาการขั้นสุดท้ายได้เมื่อรวมเข้ากับร่างกายของเจ้าดังนั้นเพื่อสร้างชุดเกราะมังกรของเจ้าเจ้าต้องใช้ส่วนที่ดีที่สุดของกระดูกมังกรระดับบนเพื่อสร้างมันขึ้นมาในเวลาเดียวกันเจ้าต้องช่วยทำมันให้เสร็จด้วยหลานเซนอยู่กล่าวว่าข้าไม่มีปัญหาที่จะช่วยท่านจะต้องทำอะไรและมันราคาเท่าไหร่ ชายชราเหลือบมองเขาและพูดว่ามันจะเท่ากับราคาของชุดเกราะมังกรระดับพระเจ้าเจ็ดชุด นั่นต้องการวัสดุมากมายใช่ไหมหลานเซนโยกล่าวด้วยรอยยิ้มแม้ว่าเขาจะมีเหรียญเทียนหลงหนึ่งล้านเหรียญแต่ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าไม่ว่าจะเป็นส่วนลดเท่าใดเขาจะไม่สามารถซื้อชุดเกราะมังกรระดับพระเจ้าเจ็ดชุดได้อย่างแน่นอนยิ่งไปกว่านั้นเขายังต้องการได้รับชุดเกราะมังกร ระดับพระเจ้าให้กับชิวๆอีกด้วย ชายชราพูดอย่างใจเย็นว่าซึ่งอาจรวมถึงการสร้างชุดเกราะมังกรที่เหมาะกับมังกรของเจ้าคุณลักษณะของเธอนั้นหายากมากมันเป็นความสามารถในการกลืนกินด้วยน้ำแข็งสิ่งนี้ไม่ได้ถูกครอบครองโดยกระดูกมังกรใดๆที่รู้จักมันยังต้องการเพื่อประกอบเข้ากับกระดูกมังกรหลายชนิดเพื่อตัดเย็บให้สวยงามแม้จะไม่ยากเท่าชุดเกราะมังกรแต่ยังต้องใช้วิธีมากพอสมควรต้องใช้คริสตัลเทียนหยางอย่างน้อยสองชิ้นถึงจะสำเร็จโดยรวมแล้วเผ่าพันธุ์มังกรยกเว้นข้าไม่มีสมาชิกคนอื่นในเผ่าพันธุ์เดียวกันที่สามารถสร้างชุดเกราะมังกรทั้งสองชุดให้สำเร็จได้แม้แต่เจียงเว่ยเซียง นี่เป็นครั้งที่สองที่หลานเซียนโหยได้ยินคนเรียกเจียงเว่ยเซียงด้วยชื่อของเขา ครั้งล่าสุดอยู่ในอาณาจักรมังกร เมื่อฟังผู้หญิงคนนั้นเรียกผู้นำเทียนหลงว่าเจียงเว่ยเซียง และชายชราคนนี้ก็ทำให้เขาตกใจสองครั้ง เมื่อเขาครั้งหนึ่งเคยเรียกจงจือซางโดยตรง และอีกครั้งหนึ่งก็เรียกผู้นำเทียนหลงว่าเจียงเว่ยเซียง มันทำให้เขาประหลาดใจเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดไปอีกระดับหนึ่ง แม้แต่ผู้นำเทียนหลงเขาก็เรียกชื่อโดยตรง แล้วระดับของเขาเองจะน่ากลัวแค่ไหน อย่าคิดอะไรมาก ข้าคืออาจารย์ของจงจือซาง อัศวินมังกรที่เกษียณแล้ว ชายชราพูดอย่างใจเย็น ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาหลานเซียนโหยและไปจิวชิวก็อดไม่ได้ที่จะแสดงความหวาดกลัวในสายตาของพวกเขา อาจารย์ของอัศวินมังกรจงจือซางงั้นเหรอ เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งขนาดไหน เมื่อรวมกับความจริงที่ว่าเขาเรียกชื่อจริงของผู้นำเทียนหลงโดยตรง นั่นหมายความว่าบุคคลนี้น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัว ซึ่งมีระดับการฝึกฝนที่ไม่ด้อยไปกว่าผู้นำเทียนหลง ภูมิหลังของเผ่ามังกรทรงพลังขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ ชายชราพูดอย่างสงบว่า เจ้าไม่ต้องกลัว ในแง่ของการฝึกฝนข้าไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับเจียงเว่ยเซียงอีกต่อไป สุดท้ายแล้วข้าก็แก่แล้ว ข้าเป็นเพียงมังกรแก่ที่กำลังจะตาย ถ้าจงจือซางไม่มาหาข้า และขอให้ข้าออกมา เจ้าคงไม่ได้เห็นหน้าข้า อายุขัยของข้าวัดกันเป็นปีต่อปีแล้ว เขาบอกข้าว่า เขาเห็นความหวังในตัวเจ้า ดังนั้นวันนี้ เจ้าจึงได้เห็นข้าที่นี่ หลังจากตรวจสอบโดยส่วนตัวแล้วเขาพูดถูก ในตัวเจ้ามีความหวังที่จะทำให้ความฝันของเราเป็นจริง สิ่งนี้ทำให้ข้ามีความหวังในชีวิตเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย เรามีชีวิตอยู่มาเป็นเวลานานและถึงแม้ว่าเราจะยึดติดกับความอยู่รอด แต่เราก็ยังไม่ได้ยึดติดกับมันมากนัก ท้ายที่สุดแล้ว ความเจ็บปวดจากความเหงาได้เกินความสุขของการมีชีวิตรอดไปแล้ว แต่เรายังคงหวังว่าจะได้เห็นการมาถึงของปาฏิหาริย์นั้น และเรายังปรารถนาให้โลกใหม่นำชีวิตใหม่มาด้วย ราคาของชุดเกราะมังกรระดับพระเจ้าเจ็ดชุดไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ นี่เป็นกฎ นำเหรียญคริสตัลเทียนหลงของเจ้าออกมาทั้งหมด ส่วนที่เหลือถือเป็นเครดิตที่เจ้าเป็นหนี้หอการค้า และเจ้าสามารถจ่ายคืนอย่างช้าๆในอนาคต นี่คือสินเชื่อปลอดดอกเบี้ยสุดพิเศษสำหรับเจ้า เมื่อฟังสิ่งที่เขาพูดหลานเซียนหยูยังไม่เข้าใจว่าบุคคลนี้ได้รับเชิญจากจงจือซางให้ช่วยพวกเขาปรากฏว่าท่านรองของผู้นำเทียนหลงได้เตรียมการไว้แล้วหลานเซียนหยู รีบรวบรวมทั้งหมดโดยไม่พูดอะไรอีก เหรียญคริสตัลเทียนหลงพวกเขาทั้งหมดหยิบมันออกมาโดยไม่เหลือไว้ แล้วโค้งคำนับให้กับชายชราที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาอีกครั้ง ชายชรากล่าวว่า กระบวนการขัดเกลายังเป็นกระบวนการสำหรับข้าที่จะทดสอบสถานการณ์ของเจ้าอีกครั้ง ในระหว่างกระบวนการนี้ ถ้าข้าพบเจ้า ถ้าข้าทนเกาะมังกรแบบนี้ไม่ได้ ข้าจะยุติมัน เจ้าสามารถถือว่านี่เป็นการทดสอบสำหรับเจ้า หากเจ้าไม่สามารถผ่านระดับนี้ได้ อนาคตของเจ้าก็จะยากขึ้นมาก หากเจ้าผ่านระดับนี้ได้ ทุกอย่างก็จะราบรื่นได้ดี จะมีคนคอยสนับสนุนเจ้าอยู่เสมอ อย่างน้อยก็จนกว่าจะบรรลุข้อตกลงที่เจ้าทำกับเจียงเว่ยเซียง หลังจากฟังคำพูดของชายชราคนนี้แล้วหลานเซียนโหยก็เข้าใจทุกอย่างทันที ประธานหอการค้าพูดถึงเราไม่ใช่ข้า หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าไม่ใช่มีแค่เขาเท่านั้นที่เป็นมังกรเฒ่าชั้นยอด แต่ยังมีมังกรเฒ่าอีกหลายคนที่ปลดเกษียณแล้ว หลานเซียนโหยรู้อย่างคลุมเครือว่าในบรรดาเผ่าพันธุ์มังกรนั้น มีสิ่งมีชีวิตชั้นยอดบางคนที่เกษียณอายุ เนื่องจากอายุของพวกเขาแต่เหล่านี้ คือสิ่งมีชีวิตระดับอัศวินมังกรเกือบทั้งหมด หรือพูดตรงๆก็คือพวกเขาล้วนแต่เป็นอดีตอัศวินมังกรที่เก่งกาจจงจือซาง บอกเขาในวันนั้นว่าจงจือซางและหลัวหลานยังไม่แก่เกินไปและยังรอได้ พูดง่ายๆก็คือผู้นำเทียนหลงปัจจุบันสามารถรอได้นิดหน่อย แต่มังกรเฒ่าเหล่านี้น่าจะเป็นตัวที่รอไม่ไหวแล้ว ดังนั้นหากพวกเขาต้องการเอาชีวิตรอดจริงๆ พวกเขาจะสนับสนุนใครก็ตามที่สามารถสร้างอาณาจักรพระเจ้าได้เร็ว นี่คือความจริงที่ง่ายที่สุดหลานเซียนโหยคิด และก็ทำสิ่งเดียวกัน จงจือซาง ไม่รู้ว่าเขาชักชวนคนตรงหน้า และคนตรงหน้าตอบรับอย่างไร ตำแหน่งก็ไม่ใช่ย่อยๆ ถึงเป็นตัวแทนของมังกรเฒ่าเหล่านี้ที่มาที่นี่ เพื่อตรวจสอบตัวเขาเองเป็นพิเศษ หลังจากการตรวจสอบพวกเขาจะได้รับการสนับสนุนมากขึ้นอย่างแน่นอน นี่อาจเกี่ยวข้องกับข้อเสนอการทำสงครามในอาณาจักรทับทิมแดงที่เขาประชุมในสมาคมเทียนหลงก่อนหน้านี้ ข้อเสนอดังกล่าวได้เสริมการสนับสนุนของจงจือซางและโรดานให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นสำหรับเขา อัศวินมังกรรุ่งอรุณมาร่วมกับผู้นำสวรรค์มาก่อนและทำข้อตกลงกับเขาเป็นเวลาสิบปี ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ยอมแพ้จริงๆ และเขาก็ไม่ได้ปราณีประนอมกับผู้นำเทียนหลงเลย นอกเหนือจากนั้นทำให้ตัวเองปลอดภัยยิ่งขึ้น เขายังใกล้ชิดและทดสอบตัวเองทีละขั้น ถ้าผ่านการทดสอบ เขาจะทุ่มเทแรงกายแรงใจ สนับสนุนหลานเซียนโหยอย่างแน่นอน ถ้าไม่ผ่านก็ทำให้ผ่านโดยเร็วที่สุด อัศวินมังกรเหล่านี้ไม่ใช่คนง่ายจริงๆ แน่นอนว่า นี่ยังเกี่ยวข้องกับประสิทธิภาพที่ย่ำแย่ของเขาในอาณาจักรมังกรด้วย จงจือซาง ควรยืนยันอีกครั้งว่า เขามีคุณสมบัติที่จะได้รับการสนับสนุนจากพวกเขาหรือไม่ หลังจากคิดถึงเรื่องนี้ทั้งหมดแล้ว หลานเซียนโหยก็รู้สึกสงบและในขณะเดียวกันก็เข้าใจว่าเขาควรทำอย่างไรไม่ต้องสงสัยเลยว่า การสนับสนุนนี้เป็นสิ่งจำเป็น สงครามกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ผู้นำเทียนหลงเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของสหพันธรัฐหลงมา หากเขาต้องการฆ่าตัวตายจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องยาก แน่นอนสิ่งเดียวที่หลานเซียนหยูไม่สามารถมองเห็นได้ในตอนนี้คือทัศนคติของผู้นำเทียนหลงที่มีต่อเขา นอกจากนี้เขายังไม่สามารถเข้าใจได้ว่าผู้นำเทียนหลงกำลังกำหนดเป้าหมายเขาหรือตั้งใจที่จะสนับสนุนเขา แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ต้องสงสัย หากผู้นำเทียนหลงมีความเป็นไปได้ที่จะบรรลุระดับราชาเทพเจ้า ก็ต้องปราบปรามตัวเขาเองอย่างแน่นอนในทางกลับกัน เป็นไปได้ที่จะช่วยเหลือตัวเอง หากเขารู้สึกว่ายิ่งเขาอยู่ห่างจากราชาเทพมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีโอกาสที่จะสนับสนุนเขามากขึ้น แต่ตอนนี้ต้องแสดงคุณค่าให้มากพอที่จะสนับสนุนตัวเขาเอง ในชั่วพริบตาหลานเซียนหยูก็คิดทุกอย่างออกแล้ว พูดด้วยความเคารพกับชายชราตรงหน้า ข้ายังไม่ได้ถามชื่อของผู้อาวุโสเลย ข้ามีชื่อว่าหัวติงซง เรียกข้าว่าผู้อาวุโสหัวก็ได้ ชายชราพูดเบาๆ ผู้อาวุโสหัว ขอโทษที่ทำให้ท่านต้องลำบาก ข้าเชื่อว่าข้าต้องทำได้ หลานเซียนโหยพูดด้วยสายตาแน่วแน่ ชายชรายิ้มเล็กน้อยและพูดว่า ดูเหมือนว่าเผ่าพันธุ์มังกรของเรากำลังจะมีสิ่งที่ดีจริงๆ มาเริ่มกันเลย มังกรตัวน้อย เจ้าถอยออกไปอีกนิด ให้ความสนใจ แล้วเจ้าก็ตามมาทีหลัง ไปชิวๆเหลือบมองไปที่หลานเซียนหยูจากนั้นโค้งคำนับ และก้าวไปด้านข้าง หลานเซียนหยูก็ทำอะไรไม่ถูกเช่นกัน ไม่มีทางเลือกอื่น นี่มันคือการแสดง กรณีที่เลวร้ายที่สุดก็คือ ปล่อยให้เธอขี่เขา เขาจะไม่ขี่เธอแน่นอน แต่เขาไม่สามารถคิดถึงเรื่องแบบนี้อีกต่อไป เขารู้สึกสับสนเล็กน้อย หัวติงตงไม่รู้ว่าหลานเซียนหยูกำลังคิดอะไรอยู่จริงๆแล้ว เขาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น เกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้ การทดสอบก่อนหน้านี้ เป็นเพียงเบื้องต้นเท่านั้น แต่ในระหว่างขั้นตอนการทดสอบ เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า ระดับสายเลือดของหลานเซียนหยูนั้น สูงมากจนไม่มีใครสามารถเอาชนะเขาได้ ในเผ่าพันธุ์มังกรในปัจจุบัน ไม่ใช่แม้แต่ผู้นำของดาวเทนหลง แต่ทว่าสายเลือดของเขาสามารถแข็งแกร่งได้มากเพียงใด และไม่ว่ามันจะแข็งแกร่งต่อไป เมื่อเขาเติบโตขึ้นในอนาคตหรือไม่ เราต้องพิจารณาให้ละเอียดยิ่งขึ้น มีเพียงการกระตุ้นสายเลือดอย่างเต็มที่เท่านั้นที่เราจะเห็นศักยภาพของมันในระดับที่ลึกยิ่งขึ้น เขาระมัดระวังอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ พวกเขาไม่สามารถประมาทได้ เพราะพวกเขาซึ่งเป็นมังกรเฒ่าไม่มีโอกาสที่จะเลือกผิด ไปชิวๆถอยกลับไปที่มุมตอนนี้ ยังไม่ถึงเวลาที่จะให้หลานเซียนหยูขี่เธอ เธอนั่งลงข้างกระดูกมังกรที่มีน้ำแข็ง และมองไปที่หลานเซียนหยูกับหัวติงตงด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟ ดวงตาของหัวติงซงผู้เฒ่าส่องแสงวูบวาบและผมยาวที่ด้านหลังศีรษะของเขาก็ขยับไปโดยอัตโนมัติ รังของมังกรที่มองไม่เห็นก็ระเบิดออกมาจากเขาในขณะนี้ร่างของเขาทั้งหมดดูอ่อนวัยยงมากราวกับยักษ์ตื่นขึ้นเหมือนกับมังกรที่เบ่งบานด้วยรัศมีที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ในโกดังทั้งหมดกระดูกมังกรที่อยู่รอบๆทั้งหมดดูเหมือนจะรู้สึกถึงรัศมีที่ผันผวนบนร่างกายของเขาและเริ่มสั่นไหวเล็กน้อยและเสียงคำรามของมังกรต่ำก็ดังไปทั่วโกดังหลานเซียนโหยหรี่ตาลงเล็กน้อยและเขาสามารถได้ยินเสียงอารมณ์แปรปรวนต่างๆท่ามกลางเสียงคำรามของมังกรเหล่านี้สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่อารมณ์ที่แท้จริงแต่เป็นพลังงานที่มีอยู่ในกระดูกมังกรซึ่งก็คือพลังมังกร การดำรงอยู่ของพลังมังกรเหล่านี้เนื่องจากระดับพลังของพวกมันจึงมีความมุ่งมั่นเล็กน้อยจากตระกูลมังกรในอดีตสถานการณ์ที่มังกรยักษ์แต่ละตัวต้องเผชิญเมื่อมันตายนั้นแตกต่างกันมากหรือน้อยดังนั้นความผันผวนของความตั้งใจที่พวกมันจะทิ้งไว้จึงแตกต่างกันโดยธรรมชาติความตั้งใจของมังกรบางตัวเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความโกรธแต่บางตัวก็สิ้นหวังแต่ไร้ข้อยกเว้นพวกมันล้วนเป็นอารมณ์เชิงลบเกือบทั้งหมดพวกมันตายไปแล้วเหลือเพียงสิ่งที่เหลืออยู่จากการระเบิดของพลังจิตในเวลาแห่งความตายความสามารถพิเศษนั้นฝังอยู่ในกระดูกของตัวเอง เขาเข้าใจอย่างคลุมเครือว่าหัวตินซงกำลังทำอะไรอยู่เขาใช้พลังมังกรของเขาเพื่อระงับความต้องการด้านลบในกระดูกมังกรเหล่านี้เพื่อที่เขาจะได้โจมตีกระดูกมังกรเหล่านี้ในการกันครั้งต่อไป ในกรณีนั้นดวงตาที่แคบของหลานเซียนหยูเปิดขึ้นอีกครั้ง แสงหลากสีฉายแวววาวในดวงตาของเธอเธอเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยผมสีน้ำเงินทะเลยาวของเธอปลิวไปข้างหลังศีรษะของเธอและเสียงคำรามของมังกรที่ชัดเจนดังออกมาจากปากของเธออย่างกระทันหันแสงหลากสีส่องผ่านและรัศมีสีอันอุดมสมบูรณ์ผสานเข้ากับจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาครอบคลุมทั่วทั้งโกดังในทันที ในแง่ของรัศมีเขาแย่กว่าหัวติงซงตรงหน้าเขามากแต่ทว่ารูปลักษณ์แปลกๆปรากฏขึ้นในขณะนี้ท่ามกลางเสียงคำรามต่ำของมังกรที่สะท้อนออกมาอารมณ์ด้านลบทั้งหมดเช่นความเศร้าความสิ้นหวังหายไปเกือบทั้งหมดราวกับน้ำแข็งและหิมะละลาย ราวกับว่ามีใครบางคนบรรเทาความเจ็บปวดในใจของพวกมันในเวลานี้กระดูกมังกรทั้งหมดในปัจจุบันเปล่งแสงออกมาซึ่งแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อนอย่างน้อยหลายเท่าและพวกมันเต็มไปด้วยความปรารถนาอันแรงกล้า ดวงตาของหัวติงซงเบิกกว้างขึ้นเล็กน้อยในทันที ดวงตาของเขาตั้งขึ้นและรัศมีที่ออกมาจากร่างกายของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นในทันใด แน่นอนว่าเขาสัมผัสได้ว่าพลังมังกรที่เล็ดลอดออกมาจากหลานเซียนอยู่นั้น มีพลังน้อยกว่าเขามาก แต่ทว่าแม้ในช่วงเวลาสั้นๆนี้ รัศมีของหลานเซียนอยู่ก็สามารถสงบกระดูกมังกรทั้งหมดที่มีอยู่ได้ มีอะไรผิดปกติงั้นเหรอ เขาไม่ได้พูดเกินจริง ในการขัดเกลาชุดเกราะมังกร เขาเป็นปรมาจารย์อันดับหนึ่งของเผ่าพันธุ์มังกรในปัจจุบัน และไม่มีใครเทียบได้ด้วยเหตุนี้ เขาจึงมีความมั่นใจและกล้าเรียกผู้นำเทียนหลงด้วยชื่อของเขาโดยตรง แต่ทว่าในกระบวนการปรับแต่งชุดเกราะมังกรต่างๆ เขาไม่เคยพบกับสถานการณ์เช่นนี้มาก่อนในอดีต กระบวนการที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาในการปรับแต่งชุดเกราะมังกรคือการระงับเจตจำนงที่หลงเหลืออยู่ในกระดูกมังกรและกำจัดเจตจำนงเหล่านี้ในระหว่างกระบวนการกลั่นกรอง เพื่อให้ผู้ใช้สามารถรวมความตั้งใจของเขาเองเข้ากับชุดเกราะมังกร เพื่อปลดปล่อยพลังที่แข็งแกร่งกว่าของชุดเกราะมังกรได้ ด้วยระดับพลังวิญญาณของหัวติงซง กระดูกมังกรธรรมดาจะถูกเขาปราบปรามโดยธรรมชาติ สิ่งที่เขาทำเมื่อกี้คือเพื่อแสดงการฝึกฝนของตัวเองและพยายามปราบปรามหลานเซียนอยู่ด้วย แต่เขาไม่เคยคาดหวังว่าพลังมังกรที่อ่อนแอที่ปล่อยออกมาจากหลานเซียนอยู่จะทำให้มังกรทั้งหมดที่อยู่ในนั้นเงียบลงในทันที ราวกับว่าได้รับการปราบปรามไม่มีรัศมีเชิงรบใดๆอีกต่อไป และพลังมังกรที่บริสุทธิ์ที่ดีที่สุดก็ถูกปล่อยออกมา กระดูกมังกรของพลังมังกรที่ถูกกระตุ้นด้วยวิธีนี้จะมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยในกระบวนการปรับแต่งเกราะมังกร
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ